เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะเสนอคำว่าเพื่อน เพื่อนหมายถึงอะไร เพื่อนหมายถึงสิ่งที่ดีงาม เป็นธรรมชาติที่ล้อมรอบตัวเรารวมทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เช่น คน หนังสือ ตุ๊กตา สุนัข แมว เสียงนกร้อง เสียงดนตรี ต้นไม้ ต่างๆนั้นก็เป็นเพื่อนของเราได้ เพื่อนนั้นไม่มีเครื่องกำหนดชาติวุฒิคุณวุฒิหรือวัยอ่อนแก่กว่ากัน มนุษย์กับสัตว์ก็เป็นเพื่อนกันได้ เรากับสัตว์สิ่งไม่มีชีวิตก็เป็นเพื่อนกันได้ มีตุ๊กตาเรามากอด มาอยู่ด้วย ก็เป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเรารู้ใจกันเข้าใจกัน แต่เพื่อนนั้นอาจจะทำให้เรามีความสุข หรือจะทำให้เราเกิดความทุกข์อย่างแสนสาหัสก็ได้ นั่นก็มาจากเพื่อน แต่รู้ไหมว่ามีเพื่อนอีกแบบหนึ่งที่ติดตัวเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปไหน เขาจะตามเราไปด้วย นั่นก็คือใจนั่นเอง ใจนั้นก็คือเพื่อนที่แท้จริงของเรา ที่ไปไหนก็อยู่กับเราตลอด หากใจเรานั้นมีความโกรธ มีความอยาก มีความโลภ มีความอิจฉาริษยา ผู้คน หรืออยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากได้ อยากนั่น อยากนี่ มันก็ทำให้ใจนั้นเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ มันก็ส่งผลต่อตัวเรา และส่งผลถึงกายเรา ทำให้เราอาจเจ็บป่วยหรือเป็นทุกข์ ไม่มีความสุข แต่ถ้าใจเรานั้นมีพรหมวิหารสี่ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่อยากได้อยากมี ไม่อิจฉาริษยา เราก็จะไม่รุ่มร้อน เราก็ไม่ทุกข์ เราก็จะมีความสุข กายเราก็มีความสุข สุขภาพเราก็ดี ถ้าเราไม่ไขว่คว้าไม่แสวงหาในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็มีความสุข นั่นก็คือเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเพื่อนที่เป็นใจของเรานั้นมันมีทั้งก่อผลในเชิงลบ และก่อผลในเชิงบวก ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะปฏิสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใจเราได้อย่างไร ช่วยสร้างใจให้คิดดีทำดี เพื่อให้มีความสุข เพราะใจจะคู่กับกายไปจนตายจากกัน ดังนั้นใจคือเพื่อนแท้เพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ที่เราต้องให้เขาคิดดีทำดี เพื่อความสุขของกายและใจตลอดไป